สวัสดีครับคุณครูและนักเรียนทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าออนไลน์ บทเพลงชื่นชูใจเพื่อเตรียมใจเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า พระเจ้าเที่ยงแท้ มีของบางสิ่ง ที่ฉันไม่รู้มีที่บางแห่งฉันไป ไม่ได้ แต่ฉันแน่ใจ ในท่านผู้หนึ่งพระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้เพราะพระทัยฉันให้พ้นความตาย ความรักพระองค์ นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน ท่านอาจผิดหวัง ในคนบางคน ท่านอาจชอกช้ำในความล้มเหลว พระเจ้าช่วยท่าน ในความผิดหวัง บันดาลความเศร้าให้กลายเป็นความชื่นชมยินดี พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้เพราะพระทัยฉันให้พ้นความตาย ความรักพระองค์ นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน อารัมภบทธรรม สดุดีบทที่146ข้อ1ถึงข้อ2จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้า ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีถวายพระเจ้าของข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้ายังเป็นอยู่ เพลงนมัสการพระเจ้า แสนสุขสันต์วันประชุมนี้ แสนสุขสันต์วันประชุมนี้ สวัสดีวันนี้เป็นวันสุขใจ เป็นมิ่งมงคลไม่ต้องกระวนกระวาย พระพรจะหลั่งไหล มาให้แก่ท่าน จงรับความชื่นบานให้วิญญาณของท่านทั้งหลาย จงผ่องใส ยินดี ขออวยพรวันประชุมนี้ เป็นราศีประกอบความดีต่อไป ขอโปรดประทานความรักนิรันดร์ในใจ สวมทับสิ่งชั่วร้ายเมื่อทุกทดลองขอพระคริสต์คุ้มครองอย่าให้ต้องแพ้พ่ายภัยรีมีแต่พระพรชัย ขอถวายพระเกียรติยศ ลาโมทางไอสาวัญญานุภาพ แด่องค์พระคริสต์ผู้พลีชีวิตไทยบาปพระโลหิตอาบนองพระวรกายมีชัยเหนือความตายข้าพเจ้าทั้งหลายถวายความจงรักภักดี อา เมน
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานสรรเสริญขอการทรงนำและอธิษฐานตามแบบที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสอน ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำการนมัสการครั้งนี้ทรงโปรดเสริมกำลังความเชื่อของข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกว่า พระกำลังของพระองค์ไม่เคยลดน้อยถอยลงไป และทรงพร้อมเสมอที่จะช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายทูลขอต่อพระองค์ อธิษฐาน ขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ซึ่งทรง ตรัสสอนข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ ขอโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน
สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ เช้าวันนี้ที่คุณครูจะมีโอกาสแบ่งปันข้อคิด ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะก็เป็นโอกาสอันดี ที่เรามีโอกาสได้เปิด เรียนในครั้งนี้นะคะซึ่งอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์โควิดแต่เราก็ไม่หยุดที่จะฟังข้อคิดดีๆจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ผ่านมาทางคุณครูทุกท่านนะคะในแต่ละเช้าในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคุณครูยุพินก็อยากจะนำข้อคิดซึ่งปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์นะคะในเช้าวันนี้ก็มาจากพระธรรมลูกาบทที่15ตั้งแต่ข้อที่12ไปจนถึงข้อที่32ซึ่งเป็นคำอุปมานะคะเป็นเรื่องของ ชายคนหนึ่งเขามีลูกอยู่2คนด้วยกันนะคะปรากฏว่าลูกชาย2คนเนี้ยวันหนึ่งลูกชายคนเล็กเขาก็อยู่ๆก็มาขอแบ่งทรัพย์ มรดกจากบิดา นะคะแล้ว ส่วนบิดาก็แบ่งทรัพย์มรดกให้กับลูกทั้งสองคนเท่าๆกัน ลูกคนเล็กเขาทำยังไง ลูกคนเล็กพอได้ทรัพย์สมบัติจาก พ่อหรือว่าบิดาแล้วเขาก็นำทรัพย์ที่ได้นั้น เอาไปเมืองไกลเลยแล้วไปเป็นนักเลงทุกเรื่องเลยนะคะจนใช้จ่ายจนหมดสิ้นในทรัพย์สมบัติที่พ่อแบ่งให้ ในที่สุดก็เกิดการกันดารอาหาร เขาก็ไปอยู่กับ คนคนหนึ่ง แล้วก็ไปอาศัยอยู่ด้วยแล้วไปเป็นคนเลี้ยงหมู ปรากฏว่าเขาเป็นคนเลี้ยงหมูเนี่ยเขาก็เห็นหมูกินอาหารกินถั่ว เขาก็หิวอยากจะกิน อาหารถั่วที่หมูกินนั้น ในขณะนั้นนะคะเขาก็นึกขึ้นได้ว่าแม้แต่คนใช้ของพ่อของเขาเนี่ยที่อยู่ที่บ้านก็ยังมีอาหารกินอย่างดี ในที่สุด ลูกคนเล็กเนี่ยเขาก็สำนึกได้ คิดได้ว่าจำตัวเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง กลับไปหาพ่อของเขาเมื่อเขาคิดได้ดังนั้นลูกคนเล็กก็กลับไป หาพ่อของเขาพอกลับไปถึงบ้าน พ่อของเขาซึ่งอยู่แต่ไกลเนี่ยมองเห็นว่าคนที่เดินเข้าบ้านมาคือลูกชายคนเล็กของเขา เขาก็ วิ่งเข้าไปกอด กอดแล้วก็จูบลูกของเขาแล้วก็ให้เขาเอาบอกคนรับใช้ว่าให้เอารองเท้าที่ดีที่สุดมาใส่ให้เสื้อคลุมที่สวยงามมาใส่ให้แล้วก็สวมแหวนให้ แล้วในที่สุดก็จัดงานเลี้ยงรื่นเริงเอาวัวมาฆ่ามาเลี้ยงเฉลิมฉลองที่ลูกคนเล็กของเขาได้กลับมา อันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้น สำหรับชีวิตของลูกชาย คนเล็กที่เมื่อเกิดสิ่งที่เขาได้กระทำไปและเกิดการสำนึกผิดเขาก็กลับมาหาพ่อของเขาสิ่งที่เขาได้รับ ก็คือความรักจากพ่อ กลับคืนมาพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อให้กับเขา ในตรงนี้นะคะส่วนพี่ชายของเขาเป็นยังไงพี่ชายของเขาก็กลับจากทุ่งนามาก็เห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นในบ้าน ก็ถามคนรับใช้ว่าเขามีงานอะไรกัน คนรับใช้ก็บอกว่าจัดงานรื่นเริงเนื่องจากว่าน้องชายของท่านเนี่ยกลับมาแล้ว เขาก็ พี่ชายก็ไปพูดกับพ่อนะคะว่า ตัดพ้อคล้ายๆกับว่าตัดพ้อพ่อว่าตัวเองก็อยู่กับพ่อมาตั้งนานเนี่ยแม้แต่การเลี้ยง ต่างๆพ่อก็ไม่เคยจัดให้สำหรับเขาพ่อก็บอกว่าลูกเอ๋ยลูกก็อยู่กับพ่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพ่อก็ให้ลูกอยู่แล้วส่วนลูกชายคนเล็กเนี่ยน้องของเจ้าเนี่ยเขาเหมือนเขาตายไปแล้วแล้วเขากลับมาใหม่เนี่ยเราจะต้องมีความชื่นชมยินดี เพราะฉะนั้นงานตรงนี้พ่อก็ได้จัดให้กับน้องเหมือนกับว่าเขาตายแล้วกลับมาใหม่ ดังนั้นนะคะจากเรื่องที่คุณครูเล่าให้นักเรียนได้ฟังตรงนี้ นักเรียนได้บทเรียนอะไรบ้างจาก เรื่องที่ครูเล่าให้ฟังนี้นะคะเช้าวันนี้ครูยุพินอยากจะนำให้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าบทเรียนจากในเรื่องนี้มีอยู่2ประการด้วยกัน ประการแรกเป็นความทุกข์ของ บุตรน้อยหรือว่าน้องชายคนเล็กเนี่ยเขามีความทุกข์ เขาหลงออกไปจาก ทางที่เขาควรจะเดินไปอ่ะเพราะว่าอยู่กับพ่อเนี่ยเขามีความสุขมีความสบายทุกอย่างแต่สิ่งที่เขามีความทุกข์ก็คือเขาเชื่อว่าถ้าเขามีทรัพย์สมบัติมากมายเนี่ยทรัพย์สมบัติจะทำให้เขามีความสุข อันนี้คือความเชื่อในทางที่ผิดว่าเมื่อเขาเชื่อว่าทรัพย์สมบัติจะทำให้เขามีความสุขเนี่ยเขาจึงตกเป็นทาสของทรัพย์สมบัติเขาเอาไปใช้ สัมมาเลเทเมาเป็นนักเลงมากมาย แต่ในที่สุดทรัพย์สมบัติที่เขามีอยู่เขาใช้ในทางไม่ถูกต้องก็ต้องหมดไป สิ่งที่เหลือก็คือเขาไม่เหลืออะไรเลย อาหารที่จะกินก็ไม่มี เห็นหมูกินถั่วก็อยากจะกินแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะกินได้ ภาพของน้องชายคนเล็กคนนี้เขา เมื่อเชื่อในทรัพย์สมบัติเขาก็ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางด้วยนะไม่เชื่อ ในความรักของพ่อที่มีต่อเขาเขาอยู่กับพ่อสุขสบายดีไม่เชื่อในความรักของพี่ชายที่มีต่อเขา แล้วเมื่อเขาเชื่อเช่นนี้ เขาไม่มีความพอนักเรียนเขาไม่มีความพอเขาก็จึงขอแบ่งทรัพย์มรดก จากพ่อ ในส่วนของการที่จะได้ทรัพย์มรดกนี้หมายความว่า คนนั้น จะต้องเสียชีวิตก่อนจึงจะได้ทรัพย์มรดกแต่ทั้งๆที่พ่อเขายังมีชีวิตอยู่ลูกชายคนเล็กก็ขอแต่พ่อก็แบ่งให้ ในที่สุดเขาเชื่อในทรัพย์สมบัติเขาใช้ไป ก็ ไม่เท่าไหร่ก็หมด นะคะ ในที่สุดเขาก็หลงไปในความผิดความบาป ที่เชื่อในความคิดของเขาเชื่อในมั่นในตัวเองใช้จ่ายเงินจนหมดนะคะและในที่สุดเราจะเห็นภาพของชีวิตของ น้องชายคนนี้ เป็นคนที่หลงหายนะคะ ชีวิตของเขาก็ตกต่ำไร้ความหมาย ไร้ที่พึ่ง ในที่สุดสิ่งที่เราพบว่า สิ่งที่น้องชาย บุตรน้อยคนนี้เขาคิดได้ก็คือคิดถึงบิดาคิดถึงคนรับใช้ที่บ้านว่าอยู่กับพ่อมีความสุขสบายได้กินอิ่มเขาจึงกลับใจ เมื่อ บุตรน้อยคนนี้กลับใจเขาพบกับอะไร เขาพบกับประการที่สองคือความสุข เขาพบกับความสุขอะไร เมื่อเขากลับไปหาบิดา บิดามองเห็นแค่มองเห็นอยู่แต่ไกลเนี่ยเขาคิดยังไง วิ่งเข้าไปหาลูกแล้วก็กอดแล้วก็จูบลูก และสิ่งที่เขาได้รับก็คือ เขาได้รับมากกว่าที่เขาคิดก็คือพ่อก็ บอกคนรับใช้เลยเอารองเท้าที่ดีที่สุดมาสวมให้ เอาเสื้อคลุมที่สวยที่สุดเนี่ยมาสวมให้กับลูกแล้วก็เอาแหวนมาสวมใส่ แสดงให้ถึงยังไงให้เห็นถึงยังไงให้เห็นถึงว่าเขาเป็นลูกของบิดาของเขา ทรัพย์สิ่งของที่เขามีอยู่เนี่ยเมื่อเขากลับใจ เขาได้รับความสุข เขาเห็นถึงความรักของพ่อที่แท้จริงนะคะว่าพ่อของเขาเนี่ยรักเขาจริงๆแม้เขาจะหลงผิดไปเมื่อกลับมาก็ได้รับความรักของพ่อกลับคืนมานะคะ แล้วก็เขาก็สารภาพความผิดบาปกับพ่อของเขาว่าบิดาเจ้าข้าลูกเนี่ยได้หลงผิดไปแล้วลูกกลับมา ขอเป็นคนรับใช้ แต่พ่อให้มากยิ่งกว่านั้นพ่อให้ความเป็นลูกกลับคืนมา อันนี้คือภาพที่เราเห็นนะคะว่าบุตรชายคนนี้ ได้ความ รักจากพ่อได้ความสุขจากพ่อได้สารภาพแล้วเขาก็ได้ เห็นถึง ความยิ่งใหญ่คือพ่อให้อภัยเขาทุกอย่าง และสิ่งที่เขาได้รับก็คือความสุขความเป็นลูก จากสิ่งของที่เขาเอาของพ่อไปผลาญเนี่ย เราจะเห็นถึงว่าพ่อให้อภัย เขาได้รับการอภัยจริงๆจากพ่อถ้าพูดถึงในชีวิตของ นักเรียนทุกคนรวมถึงคุณครูเองก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราหลงผิดไปเราทำในความไม่ดีความผิดความบาปไปสิ่งสำคัญคือเมื่อเราคิดได้ให้เราหันกลับทันที หันกลับแล้วก็ สารภาพความผิดบาป ผู้ที่เราจะสารภาพได้โดยที่เราไม่ต้องอาย คือใครรู้ไหม คือพระเจ้า สารภาพผ่านทางไหนก็คือการที่เราบอกกับพระเจ้าโดยตรงโดยการอธิษฐานกับพระเจ้าขอการยกโทษจากพระเจ้าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าของทุกๆคนพระเจ้ารักทุกๆคนแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยกับทุกๆคนอยู่เสมอครูเชื่อแน่ว่าในเช้าวันนี้บทเรียนของบุตรชายคนเล็ก ซึ่งในพระคัมภีร์บอกว่าเป็นบุตรน้อยหลงหายเนี่ยจะเตือนใจชีวิตของ นักเรียนทุกคนรวมทั้งคุณครูอาจารย์รวมถึงตัว คุณครูยุพินด้วยว่าชีวิตของเรา เราจะยึดมั่นในสิ่งไหนยึดมั่นในสิ่งที่ เหมือนเด็กน้อยคนนี้ยึดมั่นหรือเปล่าหรือเราจะ ยึดมั่นในพระเจ้าว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าแห่ง ความเมตตาพระเจ้าแห่งการให้อภัยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราทำผิด ให้เรา ย้อนคิดแล้วก็กลับใจสารภาพกับองค์พระผู้เป็นเจ้าครูเชื่อแน่ว่า พระวจนะของพระเจ้าข้อพระคัมภีร์ตอนนี้จะเป็นบทเรียนที่เตือนใจชีวิตของนักเรียนทุกคนคุณครูทุกท่านแล้วก็รวมถึงคุณครูด้วยว่าพระเจ้าจะทรงนำชีวิตของเราถ้าเรา กลับใจกลับตัวแล้วก็ สารภาพบาปกับพระเจ้าพระเจ้าจะให้อภัยเราอยู่เสมอแต่ เมื่อเราทำผิดแล้วพระเจ้าบอกกับเราว่าเมื่อผิดแล้วอย่าทำผิดซ้ำซากแล้วเราก็พระเจ้าก็จะให้อภัยและเราก็จะได้รับสิทธิ์เป็นลูกของพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้านะคะในเช้าวันนี้ครูเชื่อแน่ว่า ไม่มีใครที่เป็นคนที่สมบูรณ์ทุกคนมีความผิดพลาดอยู่เสมอขอให้เราร่วมใจกันที่จะอธิษฐานขอกัน ทรงนำการทรงช่วยเหลือจากพระเจ้าร่วมกันค่ะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงรักและเมตตามนุษย์ทุกคน ถึงแม้ว่าในการดำเนินชีวิต ของมนุษย์นั้นจะมีความพลั้งผิด พลาดหลายๆเรื่อง แต่ด้วยความรักของพระเจ้า พระเจ้าพร้อมที่จะให้อภัยในทุกๆสิ่งที่มนุษย์ได้กระทำ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะทรงนำสถิตอยู่กับนักเรียนทุกๆคนในการดำเนินชีวิต ในท่ามกลางสถานการณ์โควิดเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ การเรียน onsite หรือ on hand ในท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับทุกๆคนที่จะมีความจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรียนรู้นั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะ ให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของนักเรียนทุกคนที่จะออกห่างจากตัวนักเรียน พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ขอฝากนักเรียนทุกคน คุณครูทุกท่านที่จะอยู่ภายใต้การทรงนำ การปกป้องคุ้มครองดูแลอารักขาที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทรงรักทุกๆคน พระเจ้าทรงพร้อมให้อภัยอยู่เสมอ ข้าพระองค์ขออธิษฐานทูลขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าจะทรงดูแล ทุกๆคนให้มีความปลอดภัย พระองค์เจ้าข้าจึงอธิษฐานทูลขอฝากทุกๆสิ่งไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็ในเช้าวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงนำทรงโปรด อำนวยอวยพระพรนักเรียนและคุณครูทุกท่านนะคะ ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีนะคะค่ะ
พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน คนราคี อาเมน